ก็คืออยากจะถามว่าทำไมทำไมน้องอ๊อฟถึงอยากจะปลูกทุเรียน
ศึกษามาสองปีก็พยายามหาพวกอินทรีย์ครับเพราะว่า
ค่ะ
ทำเอง
อืมอืมเพื่อปลอดภัยด้วย
ครับทำเองทุกอย่าง ใช่ครับ
ปีแรกดูไม่ได้เลยทั้งแปลง แย่หมด
ให้ทุเรียนที่อายุปีกว่าๆเนี่ย สภาพมันอยู่แค่ประมาณนี้
ไม่โตเลยครับ
ไม่โตเลยแล้วก็เหลือง
ใช่ครับ
แปลงนี้ทั้งปีน้ำท่วม ปีนี้ปีเดียวนะ
ครับ
สี่รอบ
สี่รอบครับ
อืมตอนแรกเนี่ยที่เริ่มปลูกเนี่ยก็คือด้วยความที่เราอ่ะปลูกไม่เป็นเลย ไม่เคยปลูกทุเรียนเลย
ใช่ครับ
ดูนะคะ แนวทางของอินทรีย์ใบ ความเขียวของใบ อืม
แต่กิ่งแบบนี้เอากิ่งไหนไว้แขวนลูก
ใช่ครับ
ใช่
บ้าแล้วทำไม่เป็นแล้วยังมาทำอีก
อันนี้ประมาณยี่สิบกิ่ง
สวยนะครับ
ดูกำนะ
เนี่ย
เท่าแขนละ
กิ่ง
ครับ
ไม่ต้องห่วงเราเราเราอินทรีย์
ใช่ครับด้วยด้วยเขาไม่รู้ว่าผมอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า ดูนะคะ ดูการแต่งกิ่งของน้องอ๊อฟนะคะ ก็คือแต่งตอนนั้นเริ่มแต่งตั้งแต่อายุประมาณปีกว่าเนาะการเริ่ม
ใช่ครับ ระหว่างต้นเก้าครับ
ระหว่างต้นเก้า
ใช่ครับ
แล้วระหว่างต้นเก้า
เก้าเหมือนกันครับ
เก้าคูณเก้า
เก้าคูณเก้า
ใช่ครับ
ไม่เสียดายที่เหรอตอนปลูก
สวัสดีค่ะโอเควันนี้อยู่กับน้องอ๊อฟนะคะยศินทรที่หลายๆคนอาจจะติดตามแปลงน้องอ๊อฟอยู่นะคะวันนี้เราอยู่กันที่กาญจนดิษฐ์ถูกไหมคะตรงนี้กาญจนดิษฐ์อยู่ในแปลงทุเรียนของน้องอ๊อฟอายุกี่ปีคะนี่
ใช่ครับ พฤษภาในสี่ปีครับ
พฤษภาสี่ปีเต็มนะคะแสดงว่าได้สามปีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้มาเจอตัวเป็นๆแล้วเราเคยเจอกันแล้วแหละเนาะก็คืออยากจะถามว่าทำไมทำไมน้องอ๊อฟถึงอยากจะปลูกทุเรียนก่อนอันดับแรก
ครับก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับแล้วไม่ได้
ใช่ โอเค
ปีหนึ่งกลับบ้านแค่ครั้งเดียว
ไปเดินด้วย
แล้วทีเนี้ยแม่ผมไม่ค่อยสบายก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้านก็ศึกษาเรื่องทุเรียนเนี่ยครับ
อ่า อืม อืม
ก่อนออกจากงานก็ศึกษามาสองปีก็พยายามหาพวกอินทรีย์ครับเพราะว่า
ค่ะ
ทำเอง
อืมอืมเพื่อปลอดภัยด้วย
ครับทำเองทุกอย่าง ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็ก็พยายามดูเรื่องน้ำหมักเรื่องปุ๋ยหมักพวกนี้ครับแต่ว่าคิดแล้วว่าไม่มีเวลาทำมากขนาดนั้นก็เปิดไปเจอคลิปของอาจารย์ครับ
อืม
ช่วงอาจารย์ไลฟ์สดช่วง อี พี สามยี่สิบกว่ากว่าสามสิบอะครับ
โอ้โหนั่นอยู่กันมาตั้งแต่ อี พี ต้นๆเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อี พี เราไปสามร้อยกว่าแล้วเราอยู่มาไลฟ์กันมา ห้าหก ปีแล้วนะคะ
คือตอนนั้นดูคลิปย้อนหลังครับอี
อืม
พี ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นอาจารย์ไม่ได้บอกว่าจะไลฟ์สดวันไหนก็พยายามดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเจออาจารย์ไลฟ์สดวันอาทิตย์
อ๋อ อ่าอ่าค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ตอนแรกเนี่ยที่เริ่มปลูกเนี่ยก็คือด้วยความที่เราอ่ะปลูกไม่เป็นเลยไม่เคยปลูกทุเรียนเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเราปลูกไปปุ๊บเนี่ยมันง่ายอย่างที่เราคิดไหมมันมีปัญหายังไงบ้างในการปลูกตอนแรกเลย
ตอนแรกกับผมจ้างปลูกพี่ ผมใช่จ้างปลูกแล้ว
จ้างเขาปลูก อืมเพราะเราไม่มีเวลาด้วยเนาะอืมโอเค
ใช่ครับจ้างปลูกแล้วกลายเป็นว่าปลูกลึกด้วยด้วยเราไม่มีความรู้
อืม
ครับแปลงสุฝั่งนู้นอะจากที่ศึกษาของอาจารย์มาเขาปลูกลึก
อืม
ก็ในระดับหนึ่งที่เราเราพอมีความรู้แล้วก็ไปเขี่ยออกแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวดินจะยุบให้
อืม อืม ก็คือครั้งแรกที่เรามาสวนน้องอ๊อฟเนี่ย ตอนนั้นน่ะน้องอ๊อฟปลูกทุเรียนไปได้ประมาณแค่ปีนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าคือมันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นทุเรียน เพราะว่าสภาพมันก็คือจากอย่างที่น้องอ๊อฟบอกก็คือปลูกลึกอะค่ะ
ใช่ครับ
ถมไว้ลึกด้วย จ้างเขาปลูกด้วยอะไรด้วยเนาะ ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกด้วย มันก็เลยทำให้ทุเรียนที่อายุปีกว่าๆเนี่ย สภาพมันอยู่แค่ประมาณนี้
ไม่โตเลยครับ
ไม่โตเลยแล้วก็เหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็นั่งนิ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นนะก็บอกว่าเราไม่ต้องไปเขี่ยมัน เดี๋ยวดินมันจะยุบไปเองแต่ปรากฏว่า
ใช่ครับ ใช่
ปรากฏว่ามันไม่ยุบเนาะ
ไม่ยุบครับ
มันไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
น้องอ๊อฟก็เลยมาเปิด เปิดโคนนะคะ ตามแนวทางของพี่คิง แล้วก็เอาตัวปุ๋ยพี่คิงสีฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัว
ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียว ยังเป็นรุ่นยักษ์เขียวอยู่เลยนะคะ
ใช่
รุ่นกระปุกเขียวเลย
ครับ
ก็เอามาฟื้นนะคะ หลังจากฟื้นได้ประมาณกี่เดือน ทุเรียนเราถึงจะเริ่มกลับมา
สองเดือนกว่าๆครับ
สองเดือนกว่าๆก็เริ่มแบบเขียวขึ้น
ใช่ครับ ยอดเริ่มมาใช่ครับ
ยอดเริ่มเดิน เพราะก่อนหน้านี้คือมันนั่งนิ่งเลย ใบเหลือง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่มียอดเดิน คือตอน ตอนแรกที่ปลูกเนี่ย ทุกคนก็เหมือน เหมือนรอดูไหม
ใช่
ใช่ไหม เพราะเราก็ปลูกไม่เป็น แล้วก็ไม่มีประสบการณ์เลย เหมือนรอว่าเฮ้ยมันจะไปได้เหรอ ในแนวทางของอินทรีย์เนี่ย
ใช่ครับ
มันยากนะ มันมันน่าจะทำไม่ได้
ครับ
แต่หลังจากที่น้องอ๊อฟศึกษากับอาจารย์กิต แล้วก็ฟื้นฟูมา
ครับ
จนตอนนี้อายุเกือบสามปีแล้ว
เกือบสี่ครับ
เอาเกือบสี่ปีแล้วขอโทษที
ใช่ครับ
เกือบสี่ปีแล้ว แล้วก็สวยงามกลับขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็แนวทางในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
เรื่องของการแต่งกิ่งเอยอะไรเอยก็ตามแนวทางของอาจารย์กิตหมดเลย ตอนนี้เป็นไงคะ
ครับ ดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะนะคะ จากที่เห็นนะคะ ก็เรา เราตามกันมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็มาทุกปีทุกปีจนเห็นวิวัฒนาการความสวยงาม
ใช่ครับ
แล้วก็การพัฒนาของต้นเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปีนี้เนี่ยคือใช้คิงเต็มระบบเลยอะตอนนี้น้องออฟใช้อะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็สูตรหนึ่งสูตรสอง
อ่ะหลักๆ
แล้วก็ชุดทำใบใช่ครับ
ชุดทำใบที่ของทุเรียนเล็กใช่ไหมคะชุดที่มีห้าอันนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ชุดสามพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
แล้วก็คู่กับอะมิโนไคโตซาน
ใช่ครับ
แล้วก็ทางดิน
ทางเดินก็จะเป็นเอ่อตัวขี้ไก่ครับ
แรกๆเลยยังไม่มีสิบสองสามสามมา
พี่พี่คิง ใช่ครับ
ยังไม่มีสีเขียวมาพี่คิงล้วนกับ
พี่คิงยาวมาเลยครับ ไม่เคยมีอินทรีย์เออไม่ไม่ไม่เคยมีเคมีเข้าเลยครับ
อืมนั่นแหละเขาถึงคอยดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมอินทรีย์อย่างเดียวเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็พอมีสิบสองสามสามมาก็เริ่มที่จะ
สลับใช้ครับ
สลับเอาสิบสองสามสามมาใช้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็สลับกันแล้วตอนนี้ก็ดูนะคะ แนวทางของอินทรีย์ใบ ความเขียวของใบเอาว่าเป็นยังไง โอเคไหม
ดีขึ้นเยอะครับเทียบเทียบกับเคมีสบายพี่
<laughs> สบายใช่ไหมเทียบได้ใช่ไหมก็คือสภาพสูสีนะ
ได้ครับ
ขออนุญาตอันนี้คือเพิ่งใส่อะมิโนไป
ใช่ครับ
อะมิโนตัวอะมิโนฮิวมิก
อะมิโนเขียวอ่อน
ตัวใหม่ใช่ครับ
อ่าตัวเขียวดำนะครับใบสวยมากเลยนะครับ
เขียวดำ ก็คือเราเราเห็นกันวันนี้อาจารย์กิตมาด้วยนะคะ ไม่ได้มากันสองคน <laughs> เออก็คือเรามากันทุกปีอยู่แล้ว จากต้นประมาณนี้เหลืองๆเนาะ
มาทุกปี ปีแรกมาแบบดูไม่ได้เลยอันนี้คุยตรงๆเลยมาปีแรกดูไม่ได้เลยทั้งแปลงแย่หมดปลูกลึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ปลูกลึกเหลืองจนแบบ โดนเขาว่าเยอะ
ใช่ครับ
ปลูกทุเรียนไม่เป็นจะปลูกทำไมหาอย่างอื่นทำดีกว่า
อืม
อ่าแล้วก็ไม่รู้ทำไมถึงปลูกทุเรียนเนี่ยก็มาแต่มาดูวันนี้ทุกปีทุกปีไม่ดีแล้วก็ค่อยๆพัฒนาดีขึ้นจน
ครับ
ใช่
มาถึงวันนี้เห็นแล้วชื่นใจอ่ะปีหน้าต้องได้ผลผลิตแล้วทุเรียนแปลงนี้นั่ง
ชื่นใจ ปีนี้ก็เริ่มแล้ว
ปีนี้เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว เริ่มที่จะสอนดอกบ้างใช่ค่ะ
เริ่มเห็นดอกบ้างแล้วใช่ไหมครับปีนี้เป็นปีที่มาแล้วน้ำท่วมเยอะนะเล่า
ครับ
ใช่
ให้ฟังแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ยังไม่ได้คุยเรื่องน้ำท่วมเราเราเราคุยเรื่องสภาพก่อนหน้านี้ว่า
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาต
ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง แล้วก็ฟื้นฟูมายังไง แล้วทำไมถึงมาปลูกทุเรียน เพราะว่ากลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
มาดูแลแม่ด้วยนะคะ ปกติก็ทำงานประจำอยู่
แปลงนี้ทั้งปีน้ำท่วมปีนี้ปีเดียวนะ
ครับ
สี่รอบ
สี่รอบครับ
อืม
ดูกันติดตามข่าวกันตลอดน้ำท่วมสี่รอบปีเดียวแต่เราน้องอ๊อฟเนี่ยเก่งอยู่อย่างนึงยกร่องไว้เตรียมตัว
<laughs> อืม
ครับ
ป้องกันตอนมาครั้งแรกจำได้ว่ามันต้องปีนขึ้นนะ
มันสูงกว่านี้เยอะ
มันต้องปีนขึ้น
ใช่ครับ
มันต้องปีนขึ้นเยอะนะครับมันมันไม่ใช่ไม่ใช่สองเก้าแบบนี้
<chuckles>
มันไม่ใช่สองเก้าแบบนี้แต่มันแบบโอ้โหต้องปีนนะน้องติ๊กจำได้ใช่ไหม
อืม จำได้
แล้วเป็นเหลี่ยมเลยครับตอนปีแรก
เป็นสัน
อืม
ใช่ครับ
เป็นเหลี่ยมนะครับแล้วก็ปรับใหม่น้ำท่วมเนี่ยก็ท่วมก็โอเคเลยระดับนี้
ครับ
ใช่ไหมครับระดับเข่าเราตรงนี้นะแต่ถ้าแปลงผักเละเทะหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ปีนี้เสียหายผักไปสี่รอบ
ใช่ครับ
สามรอบสี่รอบด้วยกันนะครับ
อืม
แต่เห็นแล้วชื่นใจ
ใช่ เมื่อกี้กำลังให้น้องอ๊อฟเล่าอยู่ว่า เอ่อ อินทรีย์เนี่ย ก็คือน้องอ๊อฟใช้ตัวไหนบ้างนะคะก็คือทางใบก็จะเป็นชุดทำใบชุดทุเรียนเล็ก
อืม
แล้วก็คู่กับอะมิโนไคโตซาน
อืม อ่า
ส่วนทางดินก่อนหน้านี้ก็คือแค่พี่คิง เพราะว่าตอนแรกยังไม่มีตัวสีเขียว
คือน้องอ๊อฟเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนคิงมาใช้คิงมาเอาตั้งแต่เริ่ม
กี่ปีแล้วคะ
จะสี่ปีแล้วเหมือนกันครับ
ใช้คิงมาเนี่ยจะสี่ปีแล้ว
จะสี่ปีแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้ทุกตัวที่เป็นคิง
อืม
นะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ตัวอินทรีย์เคมีเรายังไม่เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ คิงโกคิงพาวเวอร์เหมือนกัน
อืม
อ่าเออตั้งนี้รุ่นนี้ก็รุ่นคิงโกคิงพาวเวอร์เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
<chuckles> เออ
นะครับแต่เห็นแนวทางการแต่งกิ่งสีต้น
ใช่
เล่าเรื่องแต่งกิ่งยัง
ยังไม่ได้เล่า
แต่งกิ่งเห็นบอกว่าแต่งกิ่งตอนแรกมีแต่
มีแต่คนว่านะ
เพื่อนบ้านละแวกนี้ญาติพี่น้องบอกว่าทำทุเรียนไม่เป็น
เยอะ ครับ
อืม
แต่งกิ่งแบบนี้เอากิ่งไหนไว้แขวนลูก
ใช่ครับ
ใช่
บ้าแล้วทำไม่เป็นแล้วยังมาทำอีกแล้วแต่งกิ่งตัดซะจนไม่เหลือใบเลย
เออใช่
ใช่ครับ
มันจะโตได้ยังไงทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
สี่ปีเขาต้องไปไกลกว่านี้แต่นี่ทุเรียนแบบซุดอยู่เป็นปีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าทุเรียนนี้เอาจริงๆที่เจริญเติบโตได้หลังจากที่มาฟื้นว่าเขาปลูกไว้ลึกเนี่ยถ้าเทียบทุเรียนก็คืออายุแค่สามปีเองใช่ไหม
อืม ประมาณยังไม่เต็มสามปีอ่ายัง
ใช่ครับสามปี
ครับยังไม่ถึงสามปี
ใช่
เกือบไม่ถึงด้วยครับ
เกือบไม่ถึง
ใช่
ครับ
สามปีนะครับที่มันฟื้นเป็นต้นขึ้นมาใช่แล้วก็แนวทางคิงก็จะเห็นว่าต้นสะอาดไลเคนขึ้นแล้วก็แสงเข้าถึงโคนต้นเนี่ยถ้ามาดูน้องติ๊กแล้วทุเรียนที่ตอนนี้เราอยู่กี่โมง
ไม่ถึงเพราะว่าตอนนั้นมันปีกว่าแล้ว อืม สิบโมงไหม
สิบโมง
อ่ะ
แสงเข้าถึงต้นน้องอ๊อฟแบบนี้ใช่ไหมครับ
อุ้ย
ครับ
ทุเรียนแปลงนี้ก็จะป่วยน้อยลงนะครับสภาพต้นก็จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วดู
แล้วกิ่ง
อ่าเนี่ยนี่นี่กิ่งว่าคิดว่าทุเรียนโตสักสามปีนะน้องอ๊อฟนะ
แล้วดูกำนะนี่
ครับ
เนี่ย
เท่าแขนแล้ว
กิ่งใช่กิ่งจะสองนิ้วแล้วเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยต้องได้ผลผลิตให้คนอื่นแบบเห็นกับตาแล้วว่าอินทรีย์ที่น้องอ๊อฟพยายามมุ่งมั่นมาเนี่ยสี่ปีนะ
ว้าวนะ
ครับ
แล้วดู
มันก็แขวนลูกได้นะ
ไม่อินทรีย์ยังไงเนี่ย ดู
อืม
อืม
ทำไมถึงเลือกทำแนวอินทรีย์ถามหน่อย
ผมทำเองทุกอย่างครับ
อืม
ฉีดยาเองทุกอย่าง
ฉีดยาเองทุกอย่างทำเองทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเอาอินทรีย์ดีกว่าเพราะมันปลอดภัยกว่าน้องติ๊กนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลอดภัย
สุขภาพ
ใช่
ใช่ครับขนาดอินทรีย์เองเวลาเขาบอกเออผมบอกว่าผมฉีดยาเองเนี่ยยังมีคนเป็นห่วงเลยครับ
ยังมีคนเป็นห่วงเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงเรา เรา เราอินทรีย์ <chuckles>
ใช่ครับด้วยด้วยเขาไม่รู้ว่าผมอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อา ค่ะ
อ่า
ก็คือผลิตภัณฑ์ของคิงทุกตัวนะคะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะฉีดได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับคนฉีด
อืม
อืม
นี่แอบถามเลยได้ไหมไม่เคยถามเลยตั้งแต่เริ่มแปลงนี้มานะ
ครับ ครับ
ลงทุนทั้งหมดเนี่ยถ้านับเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยจนถึงวันนี้วันที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ละ
น่าจะเกือบสองแล้วมั้งครับ
น่าจะเกือบสองแล้วนะ
ครับ
ไม่น้อยนะ
ครับ
ยากไหมทำทุเรียนยิ่งอินทรีย์ด้วย
อืม
ถ้าเข้าใจผมว่าไม่ยาก
แรก ๆอาจจะยากนิด
ไม่ยากนะ
ในใน
หนึ่ง
มันมันยากไปตาม
สภาพ
สภาพอากาศ
สภาพอากาศ
อา
มากกว่า
ต้องตั้งรับ
ใช่
ใช่ครับมากกว่า
ให้ทันเพราะการทำทุเรียนในเรื่องอากาศสำคัญ
ใช่ครับ
อืม
เล่าให้อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ที่นั่งคุยกันตรงนู้นที่บอกว่าแปลงอื่นนี่ก็ทำเคมีจ๋าๆมาแปดปีตอนนี้ทุเรียนแย่หมดแล้ว
ใช่ครับสุด
แล้วเขาก็มาแบบทำไมอินทรีย์ไม่รอดหรอกนู่นนี่นั่น
ใช่ครับสุด
อืม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มเริ่มหันมาดูบ้างแล้วใช่ไหมครับอย่างน้อยนี่นี่นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งแปลงตัวอย่างเลยนะที่อินทรีย์อย่างเดียวน้องติ๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมันแข็งแรง แล้วต้นมันอะดูอะ ต้นมันใหญ่อะ
แล้วไม่หวงกิ่ง
ใช่
ตัดกิ่งจนคนอื่นเขาว่าบ้า
เอาจริง ๆ ตอนที่เรามาแรก ๆ อะ เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเหลาเยอะไปด้วยเหลาเยอะ
เราเยอะอ่าใช่
ใช่ไหม ตอนเรามาแรก ๆ มันคือมันจะแบบโปร่ง ๆ โล่ง
เดินขอเดินอีกนิดนึงได้ไหมนะครับ
ข้างหน้าไหมครับ
ๆมาเดิน เดินไปทางไหนดี
เดินฝั่งนี้ดิฝั่ง
อ๋อได้ครับ
ทางไหนทางนี้เหรอ
ฝั่งอ่า
ตรงไปทางนู้นเลยไหมคะ นี่ ๆ ทางนี้ดีกว่า หรือยังไง
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อืม มันจะย้อนแสง
แค่ออกมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยดูแล้วมันมันผิดหูผิดตาจาก
อะดูแล้วดูความมันของใบนะ
อืม
ความมันความเขียวความหนาของใบเนี่ย เทียบเท่ากับ เอาจริงเทียบเท่ากับเคมีได้เลย
ระยะห่าง ถามหน่อยระยะห่างระหว่างอกกี่เมตร
เอ่อระหว่างต้นเก้าครับ
ระหว่างต้นเก้า
ใช่ครับ
แล้วระหว่างต้นเก้าเก้าคูณเก้า
เก้าเหมือนกันครับ
เก้าคูณเก้า
ใช่ครับ
ไม่เสียดายที่เหรอตอนปลูกอ่ะ
อืม
ไม่เสียดาย
ลองลองดูแล้วมันมันน่าจะพอดีด้วยครับ
ตอนแรก
อืม
ครับ
มันก็อาจจะดูโล่งๆนิดนึงตอนแรกอ่ะใช่ตอนเล็กๆอ่ะ
ตอนเล็กก็ดูดูใช่พี่ ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือมันก็จังหวะมันก็ได้
สวยแล้ว
ใช่ครับ
สวยพอดี
เพราะ
สวยแล้ว
พี่ผมที่ที่นาสารเขาปลูกเหมือนกัน
ครับ
เขาปลูกเก้ากับคุณเก้าเหมือนกันเอ้ยเอ้ยแปดแล้วรู้สึกว่ากิ่งมันเริ่มซ้อนแล้วพี่
อ๋อ
อืม
ครับทุเรียนแปดเก้าปีเหมือนกันกิ่งเริ่มซ้อนแล้วครับ
อืม
ผมก็ปรึกษาแกนิดนึงแกบอกว่าปลูกเก้าหรือสิบไปเลย
อืม เก้าดีกว่านี่คนที่เขา
ใช่ครับ
อืม
มีประสบการณ์เขาแนะนำให้นะครับ
ใช่ครับถ้าเป็นไปได้สิบไปเลยก็ยิ่งดีใช่ครับ
ติดไปเลยยิ่งดี
อาจจะดูโหรงเหรงในช่วงแรก
ใช่
อืมแต่
แต่ตอนนี้ก็คือ
แต่แล้วชื่นใจนะชื่นใจมากที่เจ้าติ๊กยิ้มแล้วอ่ะเพราะมาก่อนห
โอเค
<laughs>
น้านี้เราเราจะเห็นสภาพตั้งแต่น้องเขาพยายามจริงๆนะ
ใช่ แล้วปีที่แล้วมันก็ยังไม่สวยขนาดนี้นะ
เหนื่อยนะ ปีที่แล้วยังไม่ได้สวยขนาด
ครับ
ใช่
นี้นะครับเพราะปีที่แล้วโหเหนื่อยเหนื่อยทุกปีอ่ะของน้องอ๊อฟตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามมาเนี่ยเพิ่งยิ้มได้จริงๆจังๆก็ปีเนี้ย
ใช่ครับ
ที่เริ่มเห็นรูปธรรมว่าเออมันคือทุเรียน
ครับ
คือมันเริ่มมีความหวังแล้วอ่ะ ปีเนี่ยทำได้แล้วเนี่ยปีเนี้ย
อ่าเนี่ย
แต่พอใช้ผสมระหว่างขี้ไก่กับสิบสองสามสามครับพี่
อืม
อืม
มันจะค่อนข้างเห็นชัดเลยความเขียวความ
อืม
อ่ะเอายังไงเอาเอาเทคนิคยังไง
ความกว้างของใบ
เทคนิคของการใช้ผสม
ผมจะใช้สลับครับ ใช่ใช้สลับ
ตัวพี่คิงสีฟ้ากับคิงสีเขียวสิบสองสาม
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ
ใช้สลับกัน
คือ สลับเดือนละครั้งครับ
เดือนละ
อ๋อ
เดือนเดือนเนี้ยผมใช้พี่คิง
ครั้ง
ครับ
อืม
แล้วก็อีกเดือนหนึ่งผมใช้สิบสองสามสาม
สูตรเดียวกัน
อ่
ครับ
สูตรเดียวกันนะคะ
า
ใครอยากเอาสูตรนี้ไปลองใช้ตามนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เดินยอดดี
ใช่พี่
ใบเขียวใบหนา ใบใหญ่นะคะ
อ่า
ใบใบค่อนข้างจะยาวด้วยแต่ไม่จนเกินไป
ไม่อ้วน
ไม่ดำอ่ะเขียวเขียวเขียวพอดี
ใช่ครับ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ใช่ครับ
ไม่อ้วน
อ่า
นะ
ใช่ครับ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ครับก็ดูสภาพไปนะครับนี่ช่วงนี้ทำผักด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่มีเวลามาบริหารสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ทำงานกลุ่มอยู่ด้วย
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยยุ่งหลายอย่างเลยนะครับแต่
อ่า ใช่
ทำเต็นท์กับพี่ด้วย
โอ้
เอา
<laughs>
ดูสภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากนะชอบมากชอบ
เออ
ครับ
มาก
มันย้อนแสงเราเดินไปทางนู้นดีกว่า
จะมีฝั่งนู้นเพิ่งแต่งไว้ครับ
มันย้อนแสงเราเดินไปทางนู้นไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรไปไปดูที่เขาแต่งกิ่งไงเพิ่งแต่งเห็นว่าแต่งเพิ่งแต่งล่าสุด
เหรอ ไหน
ใช่ครับแต่ยังไม่ไม่เสร็จ
ก็มีคนว่าว่าจะ
จะแต่งอะไรอีก
จะแต่งอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเดินมันเยอะอะนะกี่กี่ต้นนะทั้งหมด
มัน สามร้อย
ถ้านับต้นประมาณสามร้อยกว่าครับ
ก็เท่ากับของเจ้าติ๊กเลยนี่
ใช่ค่ะ แต่แต่ที่ของน้องออฟคือจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุม
อ่าเป็น
ครับ
ของหนูมันจะเป็น
มุมเป็นเหลี่ยมชัดเจน
ยาวๆเป็นแบบขึ้นเขาไปบ้าง
ครับ
โอ้สวยมาก
กิ่งก็
กิ่งสวยมากกล้องหันไปนะเนี่ยดูดูเขาทำกิ่งไว้นะสวยมากสีต้นสวยมากแล้วที่มันยากตอนนั้นคือปลูกลึก
กลางสวย
ใช่ครับ
แล้วก็พยายามทำขงทำขาช่วยนึกว่ามันต้องช่วย
นี่ไง ก็คือปรับปรับให้เห็นพรรากแล้วนั่นไง
เออ อืมแล้วนี่เล่าไอ้นี้ไอ้ขวดโค้กเนี่ย
ยังไม่ได้เล่าขวดโค้กเมื่อกี้บอกเมื่อกี้ไม่เห็นไม่มีนะ
เออไปเล่าหน่อยที่ขวดโค้กคืออะไรอ่ะ
<laughs> เอามา น้องอ๊อฟน้องอ๊อฟมาดูหน่อยว่าอันนี้คืออะไรขวดโค้กนี่
โอ้ดูก็แต่งกิ่งต่างกันเลยนะ
ดูนะคะ ดูการแต่งกิ่งของน้องออฟนะคะ ก็คือแต่งตอนนั้นเริ่มแต่งตั้งแต่อายุประมาณปีกว่าเนาะการเริ่มแต่งกิ่ง
ใช่ครับ อ่าสองปีกว่าแล้วพี่
สองปีกว่าเพราะว่ามันนั่งอยู่เป็นปีแล้วอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็คือเอาสภาพต้นแบบว่าให้มันเลยหัวเราขึ้นไปเราก็สามารถแต่งได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่หวงกิ่งเห็นไหมคะ กิ่งจะห่างกันเนี่ยประมาณห้าเกินห้าสิบเซนเกินห้าสิบเซนนะคะ
เกินห้าสิบครับ
แล้วกิ่งจะโป่งจะโล่ง กิ่งจะใหญ่แล้วนี่ดูที่โคนเห็นไหมคะ พอรากที่ที่เรามีการปรับไว้เนาะน้องออมเนาะ
ใช่ครับ
คือปรับรากไว้แล้วให้มันมันขึ้นพรแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่ป่วย นี่แล้วก็ที่สำคัญมีเทคนิค อันนี้คืออะไรน้องออฟเล่าเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้คืออะไร
ถ่วงกิ่งครับพี่
<laughs> อันนี้ถ่วงกิ่ง
ตอนเล็กๆ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไมเราถึงถ่วงท่านี้เราทำไมเราถึงทำแบบนี้
อืม
เวลาลมพัดมันไม่แกว่งมากกิ่งไม่ฉีกพี่
เออ นะคะ
ไม่ฉีก
ใช่ครับแล้วเราตัดหญ้าก็ง่าย
แต่ก็
ใช่แล้วนี้เราสามารถขยับตำแหน่งได้ตาม
ใช่ครับใช่ครับ
ความแข็งแรงของกิ่ง
ได้
อ่าเราอาจจะขยับมาไว้ตรงนี้ก็ได้
เติมน้ำได้
ใช่ครับ
เติมน้ำเทน้ำออกได้
เติมน้ำได้ลดปริมาณน้ำได้
ใช่ครับ
นะคะ
นะครับเพื่อไม่ให้มันอ่าหลังกิ่งมันแตก
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยไม่แตกแม้เราก็ขยับได้
นะครับ ของน้องออฟเนี่ยที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะของน้องออฟตอนตอนปลูกอ่ะ
ค่ะ
ดินมันแน่นดินมันแข็งมันโดน
ใช่ครับ
อ่า
ถมเยอะเพราะฉะนั้นในกิ่งเนี่ยรากมันออกข้างได้น้อย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกิ่งมันเลยห่อต้นเยอะ
ครับ
นะครับ
ใช่
น้องออฟก็แก้ปัญหา
อ่ะ
โดยการ
ตัด
ตัดบน
ครับเลียง
ให้ออก
ส่งข้าง
ข้างใช่ครับ
ส่งข้างไป
พยายามส่งข้างซึ่งถ้าเป็นบางคนจะไม่กล้า
ครับ
อืมไม่กล้าตัด
จะเสียดายแ
ครับ
ใช่
ต่ของน้องออฟพอตัดเสร็จพอเอาเข้าจริงกลายเป็นกิ่งข้างกับกิ่งนี้
เท่ากัน
ก็เท่ากัน
ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับน้องออฟจะใช้หลักการนี้เกือบทั้งหมดใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เออดูสินะครับ เอาไปไปเดินเดินอีกสักนิดเดินมาโคกดูก็
ไปเดินไปตรงนู้น นี่เดินบนโคกนี้ก็ได้เนี่ย
สวยนะสวยนะ
สวยอ่ะแล้วดูต้นอะไรเอ่ยยอดดูดูยอดนะคะ
อืม อืม
กล้องระวังตกคันนาไปนะคะอย่าระวังตกคันแทนา
จะไม่หวงกิ่ง ปีหน้าปีหน้าคิดว่าโคกหนึ่งประมาณสัก สามสิบลูกต้นละสิบห้าลูกเนี่ยสบายสบายนะ
ครับ
ชิวๆปีแรก
ชิวๆเพราะว่าหนึ่งต้นเนี่ยมีเกินสิบห้ากิ่งอ่ะเอาง่ายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นได้กิ่งละสองลูกกิ่งละลูก ก็ไปได้นะเดี๋ยวไปดูที่แต่งกิ่งหน่อย
กิ่งละลูกมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ฝั่งนู้นครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องกิ่งละสองลูกเพราะมันใหญ่ไง
พยายามพูดให้มันน้อยไว้ไง อืม
นะ ตอนเนี้ยที่ผมเหลา
ตกนะคะ
ที่อาจารย์เตือนไว้
อ่ามาช่วงแรกน้องอ๊อฟ มาเยอะ
ปีที่สองที่อาจารย์มาใช่ครับ
ปีที่สอง น้องอ๊อฟเหลาจนเป็นหางม้าเลย
อืม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าอย่าเหลาเยอะใช่ไหม
อย่าเหลาเยอะให้ให้มีกิ่งมันรับแดดบ้าง
อ่ะแล้วดูความสูง ความสูงของกิ่งแรก
อืม
คืออันเนี้ยจริงๆแล้วคือน้องออฟเป็นคนสูงไง <laughs> เวลาทำงานก็จะได้ไม่ต้องมุดไม่ต้องอะไรนะคะมันก็จะง่ายกับการบริหารจัดการ
อืม อ่า
นี่มีแค่กี่กิ่งเองตามที่ตามสูตรจันกิจเลยชูมือขึ้นไป
ใช่เกินไม่เกินเจ็ดกิ่ง
สามสี่ห้าหก
อ่าถูกต้อง
หกกิ่ง
หกกิ่งเจ็ดกิ่งเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้าเอามือตั้งขึ้นไปเนี่ย
อ่า แล้วกิ่ง แล้วกิ่งใหญ่
โอเค นี่นี่นี่ไปดูต้นนั้นหน่อยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมที่เพิ่งแต่งหมาดๆเลยแล้วมีแต่คนบอกว่าอ่ะอีกสักต้นหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ต้นแส้ม้านะ
อืม อีกสักต้นหนึ่งอ่ะเนี่ยต้นนี้
โอ้แล้วดูกิ่งอ่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่เพิ่งหมาดๆเลย
ใช่ครับ
ที่
สองอาทิตย์ได้แล้วครับ
เพิ่งสองอาทิตย์ที่ผ่านมา เอาดูสิ
อ่ะนับนับ
ที่ที่เขาว่าว่าแต่งอะไรเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ
โอ้
ก็ยังเยอะอยู่พี่
อันนี้ประมาณยี่สิบกิ่ง
สวยนะครับให้ดูสีต้นดูระบบราก ดูอะไรก็แล้วแต่
อันนี้ผ่านการถ่วงกิ่งไหม
สวยจริงๆ
ได้ใช้ขวดถ่วงใช่ไหมคะ
ท่วงครับ ท่วงครับ
ตั้งแต่เล็กๆไงเพราะว่ายอดมันห่อเยอะเพราะ
อ่า
ใช่ครับ
เราปลูกมีปัญหาตั้งแต่แรก
เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้พี่แต่เนี่ย
อ่า
อืม
มันช่วงผมไม่ทัน
อืม
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยตัดบนและให้มันออกข้างตรงนี้
ใช่ครับแล้วผมจะตัดเผื่อไว้อีกกิ่งหนึ่ง
อืม
ให้กิ่งที่ว่าเราจะเลี้ยงให้แข็งแล้วค่อยตัดข้างบน
ค่อยตัดออกอืม
อืม
ถ้าไม่งั้นมันจะงัดขึ้นอีก
อ่าเป็น
ครับ
เล่าหน่อย
เทคนิค
ถามน้องอ๊อฟหน่อยแนวอินทรีย์เนี่ยฝากหน่อยฝากคนที่ยังไม่เชื่อมั่นว่ามันมันมันได้ถึงขนาดนี้
มันทำได้จริงนะ
ครับ
เออ
อืม
ทำได้จริงๆครับ
ครับ
มันเราหนึ่งเราปลอดภัยด้วย
อืม
ครับแล้วผมอยากให้แม่ผมกินด้วย
อ
อืม
ครับ
ืม
ไม่ใช่แค่ว่าอยากไปจีนอย่างเดียวพี่
ครับ
<laughs> อยากให้แม่กิน
อยากให้คนในครอบครัวกินทุเรียนดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
รวมถึงคนทำก็ปลอดภัยด้วย
ครับ
อืม
ลูกทานเมียทานแม่ทานปลอดภัย
อืม
แล้วคนทำก็ยังอยู่ด้วย
ใช่ครับ ครับ
อยู่ไปอีกนาน <laughs>
ใช่ไหมครับ และอยู่อีกนานด้วย ชื่นใจนะจริงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้สิ ชื่นใจจริงๆรอบนี้ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงหรือที่น้องน้องน้องอ๊อฟไปดูแลน้องอ๊อฟตอนนี้ดูแลอยู่หลายหลายแปลงเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
พื้นที่ค่อนข้างกว้าง อำเภอเมืองสุราษฎร์
ครับ
นะครับใกล้เคียง
ครับ
อืม
นะครับขุนทะลงขุนทะเลเอยอะไรเอย
ครับ
ในโซนนี้ส่วนใหญ่น้องออฟจะดูแลหมดเลย
ช้างทงช้างซ้าย
ใช่ค่ะ
ครับ
ช้างขวาช้างหน้าช้างหลังเนี่ยหมดเลย
<laughs>
<laughs>
ติดต่อได้เลย
ได้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามโทรมาซื้อ ให้โทรมาขอคำแนะนำก่อน
ใช่
ครับ
หรือให้ไปดูในแปลงในสวน
ใช่ค่ะ
ครับ
ยินดีเลย
ยินดีครับ
ขอให้ชอบแนวทางอินทรีย์เดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ยินดีไปบริการ แล้วน้องอ๊อฟบริการน่ารักมากอย่าว่าแต่ตรงนี้เลย พนมนู้น
ยังไปเลยนะ
ยังไปนะครับ
ครับ
ขอให้เป็นแนวทางอินทรีย์เนาะ
ครับ
น้องอ๊อฟบอกฝากเบอร์นิดนึงครับ
ครับผมศูนย์เก้าสี่หกเก้าห้าแปดเจ็ดแปดเก้าครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้
โอเคขึ้นมาให้อีกรอบนึง
นะครับขึ้นไว้ให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหม
ก็อินทรีย์จริงๆใช้ได้อาจารย์
อืม
ใช้ดีด้วยผมว่านะ
อืม
ใช้ได้แล้วใช้ดีด้วยนะ
ใช่ครับ
บางคนบอกเออเนี่ยใช้ได้แล้วใช้ดีด้วยนะ
ใช่ครับแต่
<chuckles> จริงๆอินทรีย์ของเรามีเต็มระบบนะ ตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวไปจนถึงฟื้นต้นทำผลผลิตคือมีครบเลยนะคะ
ครับ แค่
รักษาด้วย
ใช่ครับแค่เข้าใจวิธีการใช้จริงๆที่ว่าไม่ฟังคนนู้นพูดคนนี้พูดลอง
ใช่
อืม
อืม
กับตัวเองจริงๆอะครับ
อืมใช่
เพราะถ้า
อันนี้ที่น้องออฟพูดสำคัญ
ไม่เขว
ไม่เขว
ครับ
แล้วก็ต้องใช้อย่างเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะบางคนใช้อย่างไม่เข้าใจ ผลสัมฤทธิ์ก็ไม่เกิดน้องติ๊ก
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นมันดี
ใช่
ครับ
คือจะดีอยู่แล้ว
ถูก
แล้วก็แบบไปเอาอื่นมาเสริมอีก
ใช่ครับ
ใช้ด้วยความไม่เข้าใจนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
บางทีใช้อันนู้นนิดนึงอันนี้นิดนึงมันไม่ทันเห็นผลครับ
อืมอืม
อืม
ครับ
อืมอืมให้ให้มั่นใจก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ
ให้แน่ใจก่อนว่าจะไปในแนวทางที่ปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
ชอบมากเพราะเดี๋ยวว่าปีหน้า ปีหน้าน้องออฟน่าจะยิ้มกว้างกว่านี้
คือต้องเริ่มทำดอกในปีนี้เนาะพฤศจิกาอ่าตุลาพฤศจิกาปีนี้
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
แล้วปีหน้าก็จะได้ดอก
ก็จริงๆจริงๆไม่ห่วงแล้วล่ะ เพราะว่าเขาใกล้ชิดกันได้ เขาพูดกันได้ เขาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ น้องน้องออฟก็จะมี
<laughs> เราติดตามกันอยู่ตลอด
จะมีรุ่นพี่นำไปแล้วปีนี้
ครับ
<chuckles>
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าก็บริหารตามไป เห็นแล้วชื่นใจนะครับ
โอเค
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย สวยอย่างเดียว
อืม
แต่งกิ่งดี แล้วก็ชอบแนวทางการที่ต้นเป็นสีแบบนี้ชอบมาก เพราะทุเรียนจะป่วยน้อย เหมือนที่พี่บอกตลอดในรายการว่ายาที่ดีที่สุดสำหรับทุเรียนคือไม่ใช่ปุ๋ย
ครับ
แสง
ก็คือแสงแดดกับลม
แสงครับ
แล้วคุณจะได้ทุเรียนที่สุขภาพดีแบบนี้ ทั้งทุเรียนและทั้งเจ้าของสวนด้วยและคนในครอบครัวด้วยนะ
ใช่ครับ
แม่จะต้องได้กินทุเรียนที่ปลอดภัย
ครับ
ลูกเมียคนในครอบครัวจะได้ทานทุเรียนที่ปลอดภัย
ครับ
และคนทำอยู่ด้วย
ใช่ครับ <laughs> สำคัญเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
สำคัญเลยขอบคุณน้องอ๊อฟมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ